สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้ออัดพลีทนะคะ ผ้าชีฟองพิมพ์ลายขึ้นมาใหม่นะคะ คุณลูกค้าอัดพลีทโดยรอบเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นทรงยาวค่ะ คุณลูกค้าคอกลมนะคะ อัดพลีทใหญ่นะคะ คุณลูกค้าจะมีเชือกด้านข้างนะคะ เอาไว้รูดช่วงเอวอะค่ะ คุณลูกค้าทรงสีแดงนี้ตัวนี้จะไซส์ 44 นิ้วนะคะ 2XL อก 44 นิ้ว จะมีซับในชีฟองสีแดงให้นะคะ ส่วนเพนนีรีวิวสีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ ไซส์ L อก 40 นะคะ เชือกรูดเอวนะคะ จะรูดหรือว่าจะปล่อยได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ที่เพนนีใส่ไซส์ 40 นะคะ อก 40 ความยาว 26 นิ้วนะคะ รีวิวจากสินค้าจริงผ้าชีฟองพิมพ์ลายขึ้นมาใหม่ มี texture ในเนื้อผ้านะคะ คุณลูกค้า มี 2 ตัวสุดท้ายนะคะ สีแดงนะคะ คุณลูกค้า 44 และสีเขียว 40 ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ